สวัสดีครับ วันนี้ทางฟาร์มหนูพุก สุพรรณบุรีมีข้อมูลจากประสบการณ์จริงที่ผมได้เลี้ยงมา ที่ผ่านมา สาเหตุที่ ตัวเมียไม่ท้อง ตัวเมียไม่ท้องมี2สาเหตุหลักๆนะครับ 1ก็คือตัวเมียไม่ยอมหรือว่าตัวเมียอ้วนเกินไป ตัวเมียไม่ยอมเนี่ยเราแก้ไขโดยวิธีการ เอาตัวเมียสลับไปใส่บ่อตัวผู้ อื่นจะต้องให้ตัวผู้เป็นเจ้าถิ่นอยู่เสมอ 2 ตัวเมียอ้วนเกินไปบางท่านอาจจะบอกว่าให้ลดน้ำหนักตัวเมีย สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับไม่ต้องลดน้ำหนักให้เสียเวลาครับเปลี่ยนเลยเอาตัวเมียสาวใส่ลงไป ไปเร็วเลยนะครับ เดี๋ยว ฝนจะตก <laughs> 2 การหนูตัวผู้ทำไมไม่ทำงานหนูตัวผู้ กินแล้วนอน หรือหนูตัวผู้กลัวตัวเมีย ไอ้หนูตัวผู้ไม่ทำงานนะฮะกินแล้วนอน จะให้ตัวใหญ่แค่ไหน ก็ไม่มีประโยชน์ครับ ให้เปลี่ยนตัวผู้ทันทีสังเกตง่ายๆตัวผู้ที่ว่าใส่ลงไปเอาตัวเมียใส่ลงไปแล้วนอนเฉย 80% ตัวผู้จะไม่ค่อยทำงาน ถ้าตัวผู้ตัวไหนหื่นเอาตัวเมียใส่ลงไปแล้วมันจะโดดเข้าใส่พองขนพองตัวเดินหาตัวเมียอันนี้คือใช้ได้ครับ คือ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือตัวผู้กลัวตัวเมีย ตัวผู้กลัวตัวเมียเนี่ยเราจะแก้ไขยังไง สังเกตว่าตัวผู้ เอาตัวเมียใส่ลงไปแล้วโดนตัวเมียกัด ตัวผู้หลบแอบซ่อนขึ้นมาอยู่บนที่ให้อาหารตลอดเวลาไม่กล้าลงไป เราต้องเอาตัวเมียวิธีการแก้ไขก็คือต้องเอาตัวเมียออกไปสลับไป ไว้บ่ออื่นแล้วก็เอาตัวเมียใหม่ที่ว่าตัวเล็กกว่า หรือว่าตัวที่ว่ามันยอมใส่ลงไป จะได้เห็นผลเร็วครับจะได้ทับติด 100% วิธีแก้ไขก็ง่ายๆดังนี้ครับอย่างนี้แหละ ที่พูดมาทั้งหมดนะฮะไม่รวมถึง ตัว หนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อายุเยอะนะฮะถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อายุเยอะเนี่ยโอกาสทับไม่ติดมันก็มี บางคนซื้อหนูโดยเฉพาะมือใหม่ชอบตัวใหญ่ๆตัวผู้ใหญ่ตัวเมียใหญ่เนี่ยส่วนมากจะเจอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เก่าออกไปทับท้องสองท้องแล้วหายเลยนี่เราเสียเงิน แล้วมันไม่คุ้มกับการที่เราได้เสียเงินลงไป ก่อนซื้อสังเกตดีๆนะฮะสำหรับที่ฟาร์มผมเนี่ย ผมจะให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนุ่มๆสาวๆทั้งนั้นผมจะไม่เอาตัว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เก่าๆให้ จะได้คนซื้อจะได้ลูกหนูเต็มเม็ดเต็มหน่วยฝากไว้ด้วยนะครับโอเค วันนี้มีสาระดีๆมาฝากเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผม